แต่เนื้อไม่ได้ผิดพิมพ์แค่นี้ เขาจบแล้ว เขาไม่อยากบอกเรามากหรอกเนี่ย เป็นก้อนใครก้อนมันแล้วก็เป็น จะไปหาสมเด็จเนี่ยไปหา สมเด็จเนี่ย มันเป็นเม็ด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 เนี่ยมัน ไม่ใช่เรียบร้อยมันเป็นเงาไม่ใช่นะ มันจะเป็นเม็ดใครเม็ดมันเนี่ยนะ เห็นไหม ดูดีเป็นเม็ดใครเม็ดมันเนี่ย เม็ดใครเม็ดมันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูง่ายมากเลย เม็ดใครเม็ดมันเม็ดใครเม็ดมัน เนี่ย ให้ดูชัดๆเลยนะ เนี่ยเซียนเขาไม่บอกเราหรอกแต่เราต้องศึกษาเอาตามบ้านๆของเราอย่างนี้แหละ เราได้มาบูชาเราก็เอา โรคระบาด ขึ้นมาแล้วก็เอาไป ทำน้ำมนต์อาบกินได้นี่พระองค์นี้สวยมีหน้ามีตาเห็นไหม มีหน้ามีตามีจมูก นะ เม็ดใต้รักแร้ก็มี สวยที่สุดเลยมีเมาลี มีพระเกศ สวยมากเลยพระองค์นี้ หาชมยาก องค์นี้เอาไว้ เพื่อการศึกษา ให้ลูกให้หลาน มันไม่ใช่ว่า มันจะมีบ่อยๆนะของพวกนี้ไม่มี จะไปจับเอาเรียบๆเงาๆขึ้นมาเนื้อเรียบเปี้ยนี่วางเลยแบบนั้นวางเลย ไม่ต้องไปหาแบบนั้น นะ เนี่ยพระสวยต้องเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นก้อนใครก้อนมันเนี่ย มวลสารเนี่ยก้อนใครก้อนมันนะ เนี่ย ก้อนใครก้อนมันก้อนใครก้อนมันก้อนใครก้อนมัน เนี่ย เนี่ย ก้อนใครก้อนมันก้อนใครก้อนมัน ไม่ใช่ว่าจะ เรียบทีเดียว เนี่ย เขาไม่ได้เอาเนื้อเปียกๆ ทั้งหมดที่ไหน มาสร้าง เขาต้องไปตำเอา ของที่มัน แห้งแล้วของที่มันชำรุดแล้วอะไรมาตำ นะ ต้องหาเนื้อแบบนี้ ถ้าไปหาเนื้อ สวยๆงามๆเนี่ย มีเม็ดแดงเยอะๆนะก็เก๊เก๊หมดเลย เนี่ยพระแท้สมเด็จโต เอามาใช้มาบูชาได้